หลากหลายอิริยาบถในวันฝนตก แดดออกและหิมะตกของเจมส์จิรายุตั้งศรีสุข ถูกบันทึกไว้โดยช่างภาพมืออาชีพอย่างไมเคิลชีวาส หรือวุฒิชัยชีวสุทโธ ระหว่างพระเอกชื่อดังเดินทางไปฝึกร้องและเต้นที่เกาหลีใต้ โดยตารางฝึกซ้อมที่รัดตัวทำให้มีเวลาไม่ถึง ห้า ชั่วโมงต่อวันในการทำงาน แต่ก็ได้ภาพถ่ายถึง สิบห้า ชุดจำนวน แปดพันหกร้อย ภาพ จัดแสดงในนิทรรศการ แปดพันหกร้อยเก้า ภาพเพื่อพ่อ ซึ่งจะนำรายได้จากการจำหน่ายเข้ามูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเจมส์จิรายุเป็นอีกคนที่ยึดในหลวงเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิต และรู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อความสุขให้กับผู้อื่น
นี่ คือจริงๆแล้วเนี่ยครับคอลเลคชันนี้ก็ไปทำที่ที่เกาหลี
อ่าค่ะค่ะ
น้องอยู่เกาหลีแล้วก็มีโอกาสได้ได้ได้ไปทำอ่างานงานบุญงานนี้กับพี่ไม้ด้วยครับ ก็รับรองว่า มีอะไรดีๆไปให้แฟนๆแล้วก็เราได้ทำบุญร่วมกันด้วยครับ
ตอนแรกเราขอไปสามวันผมได้มาแค่ครึ่งวันในแต่ละวันเพราะฉะนั้นในแต่ละครึ่งวันเนี่ย น้องให้ผมเต็มที่ ผมให้น้องเต็มที่ ไม่พูดถึงอากาศที่หนาวนะครับ ฝนหิมะเราเจอหมด แล้ว สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเข้าหากันได้แน่ๆคืองานที่ออกมาดีนะครับแล้วก็ สนุกไปกับมัน เราก็ใช้เวลาสนุกกับการทำงานน้องเขาเป็นคนชอบถ่ายภาพอยู่แล้วก็เลย ไปด้วยกันได้แล้ว
ปิดทองหลังพระ เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว และ Simplify หรือความเรียบง่าย คือส่วนหนึ่งของอีกเก้าภาพถ่ายฝีมือไมเคิลชีวาส เกือบ ยี่สิบ ปีที่คร่ำหวอดในวงการถ่ายภาพนักแสดงมืออาชีพ จนโด่งดังในสหรัฐอเมริกา แต่ครั้งนี้เขาตั้งใจถ่ายภาพ still shot แนวนามธรรม เพื่อถ่ายทอดแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งเรื่องการทำดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การใช้ชีวิตบนความไม่ประมาท และความพอเพียง
ทุกภาพมีคำสอนอยู่แฝงอยู่ภาพภาพนี้เป็นภาพโอ่ง มีขันมีน้ำนะฮะ ชีวิตคนเรามันมันมีความเรียบง่ายตอนแรกเป็นโจทย์คือ simplify เนี่ยเรียบง่ายแค่ไหนอะไรคือเรียบง่ายเดี๋ยวนี้เรามีฝักบัวเรามีอะไรมากมาย สุดท้ายแล้วขันน้ำสักใบตักอาบชื่นใจแค่นั้นเพียงพอไหมเรียบง่าย
นิทรรศการภาพถ่าย แปดพันหกร้อยเก้า ภาพเพื่อพ่อ จะแสดงภาพถ่ายเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขจำนวน สิบห้า คอลเลกชัน และ เก้า ภาพถ่ายสะท้อนคำสอนของในหลวงโดยไมเคิลชีวาส ถึงวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ ที่ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าสยามพารากอน รายได้ทั้งหมดจากการจัดจำหน่ายภาพถ่าย แปดพันหกร้อย ใบ และการประมูลภาพถ่าย เก้า ภาพ จะนำไปมอบให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ต่อไป